หลายคนคิดถึงอดีตดาราดัง ดามพ์ ดัสกร ในวัย 77 ปี ภาพชีวิตปัจจุบันของดามพ์ ดัสกร ในวัย 77 ปี สำหรับดามพ์ ดัสกร ซึ่งหลายๆคนรู้จักเจ้าตัวเป็นอย่างดีในบทของดาวร้ายในอดีต โดยเจ้าตัวเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นพนักงานต้อนรับชาวต่างประเทศ ที่สนามมวยราชดำเนินจนกระทั่ง หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลไปพบถึงชวนเข้าสู่วงการบันเทิง โดยให้รับบทดาวร้ายครั้งแรกในภาพยนตร์ 16 มิลลิเมตร เรื่องหญิงก็มีหัวใจฉายทางช่อง 7 สีในพ.ศ. 2513 หลังจากนั้นได้เป็นพระเอกในละครโทรทัศน์เรื่องปิงวังยมน่าน โดยประกบกับนางเอกสิรินธร สอนอนงค์ มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก มันมากับความมืดซึ่งเป็นเรื่องแรกของสรพงษ์ชาตรี และหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลด้วย ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือทองภาคหนึ่ง นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วยังเป็นอำนวยการสร้างภาพยนตร์ และกำกับภาพยนตร์เรื่องดาวพระเสาร์ในปีพ.ศ. 2525 แต่ไม่ประสบความสำเร็จในระยะหลังได้กลับเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้งโดยการชักนำของประดิษฐ์กัญจาฤกษ์แห่งบริษัทกันตนาและไพรัชสังวริบุตรแห่งบริษัทดาราวิดีโอให้มารับบทดาวร้ายในละครโทรทัศน์ของช่อง 7 หลายเรื่อง เช่น เมืองโพล้เพล้ ผมอาถรรพ์ มนต์รักลูกทุ่ง แม่นางพระนคร ปะการังสีดำ สื่อกามเทพ ขุนเดช นางแมวป่า ขุมทรัพย์แม่น้ำแคว เคยได้รับรางวัลดารายอดเยี่ยมจากการประกวดรางวัลผลงานดีเด่นทางโทรทัศน์เมขลาปีพ.ศ. 2538 จากบทเศรษฐีจอมในละครโทรทัศน์เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง นอกจากนี้แล้วยังมีญาติผู้น้องของเจ้าตัวหลายคน ก็ได้เป็นนักแสดงในบทร้ายตามมาอีกด้วย เช่น กิตติ ดัสกร ภิญโญปานนุ้ย ยุพขาน เป็นต้น ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 77 ปีแล้วค่ะ และยังไม่เป็นที่ทราบกันแน่ชัดว่าเจ้าตัวนั้นแต่งงานหรือมีครอบครัวไปแล้วหรือไม่ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ